ขอกราบสวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube ทั้งหญิงชายทุกๆท่าน วันนี้ ขอต้อนรับเพื่อนๆทั้งหญิงชาย ชาว YouTube ชาวนักสะสมเหรียญกระสาบ ทุกๆท่าน เข้าสู่ช่องของ Chawna Channel ครับช่องนี้มีแต่สาระมีแต่ความรู้เกี่ยวกับเหรียญกระสาบ ที่จะพาเพื่อนๆมาดูมาศึกษาหาความรู้ ไป ด้วยกัน ครับท่านผู้ชม วันนี้ Chawna Channel ขอนำเสนอเหรียญกระสาบสองสี ชนิดราคา10 บาท มาให้เพื่อนๆได้ชม ได้รับรู้ข้อมูลครับเกี่ยวกับจำนวนการผลิต และ ราคาซื้อขายครับ ท่านผู้ชมครับ เหรียญ10 บาทที่ท่านเห็นอยู่นี้ วันนี้ขอนำเสนอเหรียญ10 บาท2สีชนิดราคา10 บาท ซึ่งมี การผลิต น้อยติดอันดับ2ของเหรียญ10 บาท2สีครับ จะเป็นอะไรไปอื่นไม่ได้นอกจาก ปีพ.ศ. 2541 ครับหลายคนตามหากันแล้วนะครับเหรียญรุ่นนี้ครับ ครับท่านผู้ชม เหรียญรุ่นนี้ มียอดจำนวนการผลิตครับ อยู่ที่ประมาณ 970,000 เหรียญ ครับท่านผู้ชม 970,000 เหรียญครับ เป็นเหรียญกระสาบ2สีที่ราคา10 บาทที่ผลิตน้อยหายากติดอันดับ2ของเหรียญ10 บาท ท่านผู้ชมครับอันนี้เราไม่นับปี33นะครับ คือถ้าไม่นับปี33นะปี31เขาจะเป็นอันดับ1อันดับ2คือปี2541คืออยากจะบอกท่านผู้ชมว่าเหรียญพ.ศ. 2541 ซึ่งมียอดจำนวนการผลิต อยู่ที่ 970,000 เหรียญท่านผู้ชม เป็นเหรียญติดอันดับ2แล้วมีการซื้อขายแบบเป็นทางการนะท่านผู้ชมครับแบบเป็นทางการหมายความว่า มีนักสะสม ร้านซื้อขายดังๆระดับประเทศเนี่ย เขารับซื้อกันแล้วครับเรามาชมด้านหลังของเหรียญฮะครับ นี่คือเหรียญ2 บาทเอ้ยโทษทีนะท่านผู้ชมนี่คือเหรียญ10 บาท2สีปีพ.ศ. 2541 ครับ ที่หลายๆคนนักสะสมหลายๆท่านหลายๆคนตามหากันแล้วครับ ไม่เฉพาะพวกท่านเราที่ชมคลิปของช่อง chawna Channel นะ เหรียญรุ่นนี้พศนี้เป็นพศที่ติดอันดับ2เนี่ย ครับนักสะสมร้านซื้อขายดังๆระดับประเทศเนี่ยก็ตามหา และบอกกล่าวเรื่องราคาซื้อขายกันแล้ว ฉะนั้น ครับถ้าเพื่อนๆท่านใดพบเจอ ให้รีบเก็บเลยท่านผู้ชมครับ รีบเก็บเลยนะฮะครับมีเยอะได้ยิ่งดีครับเพราะเหรียญรุ่นนี้ อนาคตราคาจะสูงไปกว่านี้ครับ เรื่องราคาตอนนี้นะท่านผู้ชมครับ ที่ร้านระดับประเทศรับซื้ออยู่เนี่ยเหรียญหนึ่งครับ ถ้าผ่านใช้ เริ่มจาก50 บาท 70 บาทถึง100 บาทครับทางนั้นทางนี้ทางร้านเขาอาจจะขอดูสภาพ ผิวของเหรียญนะครับว่ายังคมชัดอยู่ไหมยับเยินไปไหมครับแต่ราคาที่เริ่มต้นเริ่มจาก50 บาทครับทั้งนั้นทั้งนี้ ท่านผู้ชมคงจะที่ต้องการขายคงจะต้องตกลงกับคนซื้อทางร้าน อีกครั้งหนึ่งทีหนึ่งนะครับท่านผู้ชมครับ เหรียญรุ่นนี้ครับถ้าเกิด ท่านผู้ชมซื้อขายกันเองกับกลุ่มถ้ามีกลุ่มนะราคาเขาจะสูงกว่านี้ครับ ถ้าเป็น UNC ครับเหรียญหนึ่ง ผมว่า น่าจะตกประมาณ 200-300 บาทหรืออาจจะมากกว่านั้นนะท่านผู้ชมครับ เพราะว่าไม่ผ่านใช้ก็ 50-100 บาทแล้วครับ แต่ถ้าไม่ผ่านใช้ระดับ UNC ครับท่านผู้ชมหาแหล่งขายดีๆน่าจะ ก้าวกระโดดถึง 1,000 บาทด้วยซ้ำครับท่านผู้ชมครับคลิปนี้ดูแล้วถูกใจดูแล้วชอบใจฝากกดติดตามกด Subscribe ให้กับช่อง Chawna Channel ด้วยนะฮะครับ วันนี้ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ